มาหรือยัง มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องผลปีศาจ UKFF นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสผลพิษนะ มันจะแหลกนิดนึงนะ เพราะมีคนต่อสู้กัน ขอไปรีวิวตรงอื่นนะ ไปรีวิวตรงอื่น โอเค มาละ ใครเนี่ยสายฝนเสือเนี่ย ก็จะเป็นรหัสนะ แบบไม่สิ ถ้าครบ100เอ้ย ถ้าครบ1000ซัพผมจะฉลองนะ จะแจกรหัสนี้นะ ถ้าครบ1000ซัพผมจะฉลองแจกรหัส มีผลพิษนะ แปลงร่างได้ด้วยนะผลพิษก็สกิลครบนะ มีหมัดสายฟ้านะ พูดตามตรงเลยนะ ถ้าครบ1,000ผมจะฉลองแล้วก็จะแจกรหัสนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดู นี่ สกิลก็จะประมาณแบบนี้นะ ก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่ง ปล่อยพิษออกมานะ ซึ่งผมจะฉลองถ้าครบ1000ซับอ่ะ จะฉลองแจกรหัสนี้ด้วย แบบฉลองแจกรหัสไปเลยนะ สกิลก็ครบนะ มาสเตอร์ลีก็ครบ มีกีตาร์บูนะ แต่สกิลไม่ค่อยครบนะกีตาร์บูแบบขาดอีกสกิลนึงอะกีตาร์บูก็มีสกิลนี้สกิลเดียวนะ นี่สกิลนี้ตัวก็มีประมาณนี้ เป็นสายฟ้ากรงเล็บสายฟ้าก็ V2 ครบทุกสกิลของในตัวก็ประมาณนี้มีประมาณนี้ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ รหัสก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากได้ก็เตรียมตัวไว้ ถ้าครบ1,000ซัพผมจะฉลองแล้วก็จะแจกรหัสนี้ไปด้วยนะ บอกเลยคุ้มค่า แบบไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มผลพิษเอง ผมก็จะบอกว่าผลพิษครบทุกสกิล ผลยางครบทุกสกิล แล้วก็ผลแสงตื่น4สกิล เหลืออีกสกิลอันเตียยังไม่ตื่นยังไม่ดันบอกไว้แค่นี้อะถ้าใครอยากได้ก็รอไปนานๆ ก็รอไปแบบครบ1,000ซับ ผมจะฉลองนะ ถ้าครบ1,000ซับ แจกรหัสนี้ไปด้วยนะ นี่แปลงร่างอัน แปลงร่างก่อนจบคลิป แปลงร่างก่อนจบคลิป ตอนแปลงร่างมันก็จะกางแขนแบบนี้ ซึ่งผลพิษนี่ skill แรงมากนะ ดู ดู ดูดิ แม่งโคตรแรง skill บินก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ถ้าโดดมี damage ไหมวะ ไม่นะ ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย